พี่โป้มาหาแม่อ่ะพี่โป้พี่
คือว่าอ่านคอมเมนต์
โป้พี่โป้
อะไรเนี่ยพี่เคซี่
ว่าอ่านอยู่เด้อค่ะ FC
ฮะมาพี่โป้มา
มามาแล้วเด้อครับเนาะ
ฮะ
แอบเบิ่งอนกอาบน้ำ
แมนมาเด้อ
พี่เบียร์ไปดูที่เห็น
มันเห็นบ่
เห็น
เด้อเห็นเด้อ
ห่วยใส่เอื้อยพายเบิ่งนะ
มาไปเบิ่ง
มาค่ะ FC เดี๋ยวตามมาเลย
พา FC ดูเหรอเอ้ย
ฮะอืมเมื่อกี้พา
ได้เอาสุดเนียบบ่
FC ไปดู
บอสุดแสก
ใส่กระจกอยู่ใส่
พี่น้องมันไปแล้วเด้อ
ใส่อ่ะ
เดินไปเลย
หืม
เห็นปะ
ไม่เห็น
เห็นปะ
อ๋อ
อ๋อพี่น้อง
โอ้โห
แม่ที่แอบดูพี่นกอาบน้ำ
อืม
เรามองเข้าไปไม่เห็นหรอก เวลามองออกมาค่อยเห็น
ไม่เห็น อืมไม่
ว้า
อะไรยังนะ
บ่รู้จักอ่านมาแตาบ้านนั่นสันละมาอาบโชว์อีหยัง
เดี๋ยวเพิ่งอาบแล้ว
ฝั่งนู้นเห็นไหมฝั่งนู้นก็เห็นคือกัน
เห็นกัน
เห็นคือกัน โอ้โหเมื่อกี้เราลืมแอบไปดูเบียร์มันอาบน้ำเนาะ
เออ
เออเนาะ
ไม่เห็นเนี่ยปิดไฟ
วะ ฮะปิดไฟให้ปิดเจ้าปิดไฟไงจะเห็น
ปิดไฟ ไม่ถ้าข้างในมันมืดอ่ะมันจะไม่เห็น แต่จะเห็นข้างนอก มันเป็นกระจกดำ
บอก แม่นบอละเบียร์
เอาเอาเบียนเป็นกระจกดำ
ใช่ อืม
เฮ้ยงั้นเราจะรอดกันไหมเนี่ย
มาแล้ว
อาบอะไรเสร็จเร็วจัง
โดนแอบดู
ไอ้ก็มีหมาที่ตัวอยู่ด้วยล่ะ คือว่าหมาที่ตัวน่ะ
อืม
ผาเชโตคือว่าเอา
นี่นี่นี่ในที่นอนนี่หมาที่ตัวน่ะ
เออ ให้เขาเอาเขาก็บอกเอา
เออ
เขาบอกเขาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ย
อ่า
เออเอาไปเข้าไปข้างใน อะไรอะไรมาเออมาแอะอะไร
เอ้ยแต่งหน้าแล้วไปเด้อ
เรื่องไหนผู้ใด
แต่งหน้าไอ้นกเนี่ย
ไว้ข้างมาแบบใสๆเลยมันนี้
แต่งแบบเอาเลือดอะนะมูกันนะนะ
เบียร์แต่งบ่
เอาไหมล่ะ
เคที่แต่งให้เบียร์แต่งดีกว่ามะ
แต่งไหม เหรอ
เอาบ่
โอ้ยขี้เกียจมา
แล้วเอาชุดกุมารทองบ่เอาให้มันสวยๆสักวันเถอะ
อืมอืมอืมนะ
เนี่ยวันนี้
เผื่อ FC มาถ่ายรูปด้วยเนาะเอ้ยเนาะ
เออ อย่าบ้านักเลย
โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวบรรยากาศได้อยู่นะเดี๋ยวจะไปดูเครื่องเสียงแล้วเบจะรถไปก่อนดิแล้วพวกพวกพี่ค่อยเดินตามไปเด้อ
บอกค่อยสิไป
ไปเหมือนกัน
ค่อยขี้เกียจเดิน
ไปจน
จะไปได้ปะ
ไปแล้วเนาะ
เออ
เตี๋ยวก็ยังไม่ไป
ไปแล้วเนาะจะอยู่เฮ็ดหยัง
โอตุยไปตอนไหน
ตั้งหน่อยหมดแล้วเบจะไปดูเครื่องเสียงเบียร์
งั้นเราก็ไปรถเคซี่กัน
เออ
ผู้สาวรถเธอไปแค่สี่จะสาวมองได้นั่ง
อืม
ย่างไปพุ่น
ค่อยขี้เกียจยัง
เจ้าก็เดินไปไปกับเบียร์ก่อนตัวไปไหม
เออ
ไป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 
ไปเลยมันข้ามแล้วเขาก็จะไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวรอเจ้าหน่อยก่อนจะจะโมงแล้วเนี่ย
สี่โมงแล้ว
สี่โมงสักสี่โมงครึ่งเอาค่อยออกไป
สี่โมงแล้วจะใส่เย็นมันห้าโมงแล้ว
สี่โมงยี่สิบหก
สี่โมงครึ่งแล้ว
สี่โมงครึ่งอ่าสี่โมงครึ่งหาโมงก็ได้เอา
เอาทำไมมันยังไม่ค่ำ
เขาเริ่มหกโมงนี่ก็เริ่มมีคนมาแล้วเห็นไหมเริ่มมาเริ่มมีคนมาแล้วนะเริ่มอาบอาบน้ำอืมบรรยากาศก็ได้
เอาแป้งบ่พี่นกหนูมีแป้งพี่นกเอาแป้งบ่
หืม
ไปรีวิวก็ห้องนอนก่อนนะ
อืมรีวิวของเราเปิดไฟหน่อยเอ้ย
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟทิ้งไว้เลย
ตรงนี้ก็เปิดได้เนี่ยนี่
เปิดไฟทิ้งไว้เลย
แม่นเพิ่งเปิดไฟมานะเปิดไฟมาเลย
เปิดไฟไว้เลย เดี๋ยวกลับมา
อืม
เปิดตรงไหนล่ะ
ได้ไหม
ไอ้น้องไอ้น้องบุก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 เอ็กซ์เลยบุกบุก
ว้า
เร็วเร็วเร็ว
ย
ขอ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 นั่งคุยกันนะคีน้อยเร็ว
เร็ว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 ไปไปเร็ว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 
เร็วสิสแกนไปเร็ว เร็วเร็วเออ
เออ
นั่ง พระเอกมาแล้ว
นั่งโลด
เฮ้ยน้อง FC ดูอะไรครับเขาเล่นอะไรกันวะ
อืม อืม พระเอกมาแล้ว
เฮ้ยเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้แต่งตัวลอยหมดนี่
โอ้ย
ไอ้ไป
เร็วเร็ว
อ่าอ่า
นอนเลยนอนเลยพี่นกนอนเลยเอาเฮ้ยเฮ้
อ่าไอ้ไอ้ไอ้ บ่
แกไป
ยตายไปเออตายไป
เอาไปยัง
เอาก่อนสักดอกแน่ผัว
อ่ะโอเคหนึ่งสอง
เออ
แชะ
เป็นประเด็นอีกแล้วครับท่าน
เป็นประเด็นอีกแล้ว
บุกห้องนอน
โอ้
แต่ก็นอนไหนเขาจะเอาเสียใหม่อีกบ่นอนน้ำเบียร์ก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอามาให้อีก
นอนโนนอนโลกันไปเลยบ่
บอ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 เจ้าเจ้าทำปั๊มลูกเหอะเจ้าบอต้องมายุ่งกับชีวิตค่อยหรอก
โอ้บ่ได้อืมเออ มาโอ้ยมันบ่เป็นตามันอย่ามันหักไหมเห็นบ่
โอ้ย
มาหาอันนี้ก็เปิดได้เลยนี่
เปิดได้นะ
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่ายุ่งเข้าอย่าเพิ่งเปิดยุ่งเข้า
อืม นะไอ้เขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
ไปไปไปค่อยขี้เกียจเดินไปเร็วๆเดี๋ยวใช้เวลาเดินอีกไป
ก๋วยเตี๋ยวกำลังแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวหาก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเตรียมใส่เก็บก่อน
ไปเฮ้
โอเค
ยแท็กซี่มันจะไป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 แท็กซี่ไปค่อยไปแล้วเอาจะสรุปแล้วเอารถไปหรือเปล่าเอารถไปเนี่ย
เอารถไป
โอเค
เอารถไปอยู่เพราะว่าเผื่อเราเก็บเครื่องเสียงก็เก็บขึ้นรถเลย
อืม
ก็จอดที่เดิมเราแหละ
ไปไปออกไปเยอะ
นี่คุณติ๋วกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับทุกท่าน
รอเลยเด้อเดี๋ยวตามไป
เขาจะไปเบิร์ดเลยเด้เอ๊ะ
เออไปหยังอะนั่งไปก็ได้มันยังไม่ได้มืด
ที่ยามผู้เดียวอ่ะ
โอ้ยนั่งไปก็ได้
เขาจะไปเบิร์ดทุกคนเลยเด้นี่
เออไม่มีแล้ว
เสียเอายังไปไหนล่ะ
ก็
อ่าจับ
ก็เอากระเป๋าไปก็ได้
จับตั้งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาใส่เกือบก่อน
ไปปวดเยี่ยวอีกแล้ว เยี่ยวแป๊บเดียว
ก็เอา
ตอนนี้จะเยี่ยวลำบาก FC ใส่ชุดเนี้ย
อืม เอาเอาบัดใส่หลุดลำบากเนาะ
เออ ลงก่อนเฮ้ยเริ่มเย็นแล้วก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วยัง
นั่ง ไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวเดินตามไป
ฮะจะเดินตามไป
อืม
แต่งหน้ายังไม่เสร็จเลย
ใช่ไปเพราะ
ทำไมไม่ซื้อหัวซันตาคลอสมาฝากกันมั่ง
ในรถไง
มีมี
เดี๋ยวค่อยใส่
มีอยู่อยู่ในรถดิ
หนูซื้อให้นักเรียนเต้นคริสต์มาสหนูเอามาตั้งหลายอันแต่เหมือนกันนะ
เอามาอยู่ดิ ใช่
เพราะว่าซื้อแบบเดียวกัน
โอเค เจาะรูนะ
ใส่รองเท้าก่อน
เออ เจาะรูเลยดีกว่า ไปพี่นกไป
นะใส่รองเท้าก่อน แล้วเตรียมของเตรียมก็เลยพร้อมซี่ซี่ป่ะ
นกไป อ๋อพี่นกจะไปกับเคซี่เฮ้ยสองคน ทำอะไรกันนะ
เอ้ยเคซี่เราปล่อยของแล้วบ่
อืม
มันสิบ่ได้ใส่สุราตีลากยาวบ่ล่ะนะ
มันจะใส่ชุดราตรีลากยาว
ย่างไปบ่ได้เนาะว่าจะน้อยค่ะพื้นเพิ่นสิสะอาด
แม่นไปนั่งกระบะท้ายรถนี่หรอกกับพี่นกเนี่ยโอเคพอหันเนี่ย
เรื่องเพลงนะเราเนี่ยตื่นเต้นฮะว่าหมู
active ตลอดเวลาเด้อเรานะ
อืม ตื่นเต้นกว่าหมู
เจ้าของเอามาใส่เนาะ <laughs> สุดสียากเกินนะชมนะบอกเราจอหูนะเบิ้น
อืม
จอหูนะได้แล้วก็ฉี่
ใส่หอดแพมเพิร์ดนะ พี่นัทเจาะรูเอาเลย เจาะรูเอา ใช่ โอ้ยเจ้ากินโค้กก่อนล่ะ
มันป่วนดี เพื่อความสวยงาม
ใส่ไว้แต่งอันอุมันทองไหมอืมได้ให้ไปเอากระเป๋าไปก่อนมา
อืมเอากระเป๋าเขาน่ะ ทิ่มใส่รถไปเลย
เดี๋ยวสายชาร์จไปน้ำเบ็ด
โอ้มันเก็บไปมันหมดเลยสะเขาขี้ค้านหิว เอาเอาไปมันหมดทุกอย่างเลย เอาแค่โทรศัพท์วางกึ่งดึงไว้ให้เขาก็ไป
ชาร์จแบต
เอาแต่ที่ชาร์จไว้นั่น
เดี๋ยวไปข้างนอกตัวเดี๋ยวไปข้างนอกไปนะ
แม่แม่ไปโป้แม่เจ้าเอิ้นเจ้าสิเฝ้าเฮือนบ่
ปีโป้ฝากบ้านมา โอเคทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะฮะนี่เกิดใหม่อ่ะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฮะ.